พาเพลินไม่นั่งดูกับป๊าล่ะลูก เร็วเร็ว เร็วนั่งดูหนังกับป๊า เออ
ดูหนังกลางแปลงกลางลมหนาวกันค่ะทุกคน บรรยากาศโรแมนติกสุดๆ <coughs> พวกเราดูการ์ตูนแอนิเมชันกันค่ะ พาเพลินจะตื่นเต้นมากค่ะ นั่งดูหนังตาไม่กระพริบเลย เดี๋ยวแม่โอถ่ายจากข้างหลังมาให้ดูนะคะ
เป็นไงคะพ่อลูก เป็นไงคะ เป็นไงคะ คุณพี่นกเป็นไงคะ อากาศเป็นไงคะ เย็นค่ะ อากาศหนาวมากค่ะ พาเพลินหันหน้ามองกล้องตลอด โอ้โห
เป็นไงคะ บรรยากาศดีเนาะ ดูสิคะ แสงไฟสีขาวแบบเห็นบ้าน วิบวับวิบวับ ดีสุดๆ รู้สึกว่าคนที่จะสนุกสุดในการดูหนังน่าจะเป็นป๊าแล้วค่ะ แล้วก็ลองมาเป็นพี่นกนะ เพราะตอนนี้พาเพลินก็คือมองซ้ายมองขวาตลอดเลยค่ะ คงเริ่มไม่สนุกละ
ตรงนี้สวยมาก นี่ไงถ่ายวิดีโออยู่ พาเพลิน ไปขึ้นที่พัก เดี๋ยวแม่ไปเติมแสงในนู้น
ไปแล้วค่ะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย
ของเราอ่ะไม่ได้ ใช่ เขายังไม่ได้ทำธุระ